เดี๋ยวมาเดินดูสวนกลางทุ่งโคกหนองนาหมู่สองตำบลหนองปลาไหลกันนะครับว่า ช่วงที่จะเข้าหน้าหนาว ช่วงนี้หนาวแล้ว เนาะเริ่มหนาวแล้วนะครับเดือนพฤศจิกา โอ้ หนาวจริงๆมันทำให้รู้สึกว่าอากาศเย็นสบายเช้ามา แต่โคกหนองนาครับเจอลม สองสาม วันมานี้ พื้นดินแห้งเลย อยู่ไม่ได้แล้วเจ้าของ ต้องขนฟางเอ่ยขนขี้แพะเอ่ยมาใส่ โคกหนองนาเพื่อที่จะรักษาความชื้นเนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งต้องมาลดน้ำให้กับต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะตายซะก่อน เพราะว่าเราลงแรงลง เขาเรียกลงแรงปลูกเอาไว้แล้วเนี่ยนี่นี่ มาลดน้ำต้นมะม่วงก็ดีต้นกล้วยก็ดี โอ้ แต่มันก็งามนะ ถึงแม้ช่วงนี้ลมจะแรงนะลมลมเขาเรียกว่าลมหนาว อากาศเย็นๆลมแรงตอนนี้ก็ยังยังมีลมอยู่ แต่ละต้นมันก็เริ่มรู้สึกเออถึงแม้จะมีลมแรงเรารักษาหน้าดิน รักษาความชื้นเอาไว้ก็ทำให้ ต้นไม้ไม่เหี่ยวไม่เฉาก็พออยู่สู้ได้ครับพอสู้ได้ ดูต้นมะม่วงต้นนี้โอ้ แต่ต้นนี้ดิ ออกดอกแล้วอะ ออกดอกออกอะไรแล้วไม่รู้จะติดหรือเปล่าเจอลมเข้าไปเนาะ ก็มีต้นชมพู่ ก็เอามาปลูกช่วงเอามือโอ้ ก็เริ่มที่จะ เขียวออกยอดแล้ว มันเป็นสองฝั่งเนาะ นี่ก็จะเป็น กล้วยเอ้ยก็ดี มะม่วง ที่เอามาปลูกโอ้ดูดีเลย ก็เกษตรกร แบบพึ่งพาธรรมชาติเนาะ ไม่ได้ใช้สารเคมีจะรกหน่อย เดี๋ยวจะมีเวลาก็จะมาเกี่ยวพวกหญ้าแฝกพวกเนี้ยเอาห่มดินไว้ แต่ก็ไล่เกี่ยวไปเยอะแล้วล่ะ ค่อยๆเกี่ยววันละนิดละหน่อย ในส่วนนี้ที่เกี่ยวไปแล้วก็จะห่มเอาไว้มันก็เริ่มแห้งเหมือนเป็นฟางเลยนี่ขี้แพะเอามา ก็จะมากองกองไว้ นี่กองไว้อย่างนี้เลย แล้วก็รดน้ำไปมันก็จะซึมเข้าไปให้กับต้นไม้ เป็นปุ๋ย ต่อไป แต่ถ้าเกิดเราไม่มีปุ๋ยเลยอ่ะ แน่นอนแหละ กินน้ำเปล่าๆมันก็ไม่โตเนาะต้นไม้เหมือนกับคนแหละกินน้ำเปล่าๆก็ไม่โต มันต้องกินนม ต้นไม้ก็ต้องกินพวกอาหารมีปุ๋ย นี่ ต้นข่าเนาะ ก็ได้หาฟางมาห่มดินเอาไว้กันความชื้นมันระเหย ข่าชุดนี้ก็จะเป็นพวกขี้แพะเอามาโรยเลย เช่นเดียวกันต้นขนุนก็ดี ต้นกล้วยก็ดี ก็จะเอา ขี้แพะมาโรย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 ไว้เลย ก็จะทำให้เขามีทั้งปุ๋ยมีทั้งรักษาความชื้นไว้ด้วย ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเลย ต้นสะเดา นี่แน่นอนเลย ทำไมใส่เยอะจัง เราไม่ได้ใส่เป็นกำเนาะ เราใส่เป็นถุง <laughs> มาถึงก็เทเลยเทเลย ทั้งฟางเอ่ยทั้งขี้แพะเอ่ยเทลงไปเป็นถุงๆเลย เพราะเราผลิตเองเนาะ เราเลี้ยงเอง นี่ ต้นเพกา เตี้ยเนาะ ก็จะใส่เป็นถุงเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นต้นฝรั่งต้นเพกา ก็จะใส่เป็นถุงๆเลย จะไม่เขาเรียกว่าไม่ประหยัดไม่ไม่เขียมเนาะ ใส่เลย เพื่อให้เขาอยู่ได้หลายๆวันเป็นเดือนสองเดือน แต่ละต้นครับ ถึงแม้มันจะมีลมแต่ก็ต้นไม้ก็ยังไม่ถึงกับแห้งเหี่ยวเนาะ แต่ตูกล้วยนี้สิ ใบเริ่มแตกแล้ว <laughs> ใบแตกทั้งหมดนี่ก็แย่หน่อยเนาะ ปีที่ปีที่แล้วปีใหม่ๆอ่ะปลูกครั้งแรกเลยโอ้โหเจอลมเข้าไป ใบแตกหมดเลย พอใบแตกเสร็จปั๊บสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มเหี่ยว ก็ยังโอเคอยู่ครับต้นไม้ก็ยังเขียวก็ยังสวยอยู่ แต่มะม่วงมันแตกยอดดีจังเลยโอ้ย สวยสวยสวยนี่เขียวแล้วแตกยอดตะเขียวเลย ชื่นใจชื่นใจ คนทำเกษตรก็อย่างนี้แหละครับเนาะ มีเวลาก็ดูไป อ่าอย่างเช่นมะม่วงต้นเนี้ยโอ้โหมันแตกแล้วอ่ะ ขาก็เช่นเดียวกันขี้แพะมีเท่าไหร่ก็โปะเข้าไปใส่เข้าไป ภาษาลาวโปะเนาะภาษาไทยก็ใส่เข้าไป โกยใส่เข้าไปเลย ดูดูดูปลาตุ่มแขกก็สวยอ่ะ อือน่ากินน่ากิน พวกนี้ก็เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลยแต่ยังไม่ตัดเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะตัดมาเหยียบเหยียบมันก็ ก็จะตายแล้ว นี่ ใบนี้ใบใบหม่อนเนาะสวยโอ้โห เดี๋ยวจะเก็บไปให้แพะกิน วันนี้มาใส่ขี้แพะแล้วก็รดน้ำ นี่ต้นมะม่วงโตแล้ววะ มะขามป้อมปีนี้น่าจะดี เพราะต้นมันใหญ่ขึ้นเยอะเลย นี่อาหารแพะนะกระถิน <laughs> มะม่วงก็ดี ขนุนก็ดีโอ้ เขียวดีจังเลยอะ เดินดูเรื่อยๆครับโคกหนองนา ก็ทำให้เรามีความสุขอีกแบบหนึ่งทำให้ผมได้มีความสุข ทำเกษตรไป ดูแล้วมันได้ผลดีก็เออชื่นใจไม่ไม่ตายก็โอ้ยยิ้ม อันไหนตายก็ปลูกใหม่อย่าเพิ่งท้อ ดูดูดูกล้วย มันโตเร็วอ่ะปลูกแค่สองเดือนมั้งเนี่ย บุ้มเลยอ่ะ ดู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 โอ้ย ชื่นใจชื่นใจรอดตายแล้ว เดี๋ยวก็ให้น้ำเขาอย่างสม่ำเสมอเนาะ ให้น้ำให้ปุ๋ย อย่างสม่ำเสมอยังไงก็รอด แต่ถ้าเกิดขาดน้ำเมื่อไหร่จบเลย นี่ที่ตัดวันนั้นโอ้โหสวยอะ พอตัดปุ๊บ ก็เป็นฟางเป็นหญ้าเป็นเลย ห่มดินไป ประมาณนี้เลยครับโคกหนองนานี่เดินทุกซอกทุกซอยทุกมุมหนึ่งไร่นะสี่สิบคูณสี่สิบเมตร กว้างสี่สิบเมตรยาวสี่สิบเมตรเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะได้บ่อสองบ่อ เลี้ยงปลา พื้นที่กำลังทำคนเดียวเหมาะเลย ถ้าเกิดสามไร่ห้าไร่โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าเกิดประมาณนี้ครับสี่สิบคูณสี่สิบเมตรเนี่ย คนเดียวนี้ทำสบายเลย ไม่เหนื่อยอย่างผมรดน้ำแป๊บเดียวก็เสร็จละสิบห้ายี่สิบนาที แต่ถ้าเกิดเป็นไร่สองไร่นี่โอ้สองไร่นี่มันมันเยอะไป โอ้ชื่นใจมาอุโมงค์ต้นไม้แล้วชื่นใจเลยครับโคกหนองนาหมู่สอง ตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีสวัสดีครับ